เป็นไงได้ห้องไหมคะ
ได้ฮะ
ได้แล้วทำไมทำหน้างั้นล่ะคะ
คือ มีปัญหานิดหน่อยฮะ มีห้องพักเหลือแค่ห้องเดียวฮะ
อะไรนะคะ
คือจริงๆแล้วห้องมันเต็มหมดเลยฮะ มันเหลือห้องเดียวที่มันฮีตเตอร์เสียพอดีฮะ ผมไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะคุณบุญ เอางี้ไหมฮะ เดี๋ยวผมไปส่งคุณบุญที่ห้องแล้ว ผมจะกลับลงไปนอนในรถ ตกลงไหมฮะ มีเตียงเดียวซะด้วย เสียงนกอะฮะคุณบุญกลัวด้วยเหรอครับ
ห้องมันเก่าๆนะคะ
ตึกแถวนี้ก็อย่างนี้นะฮะอายุร้อยกว่าปีทั้งนั้นแหละ ผมว่าคุณบูลรีบอาบน้ำพักผ่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาปลุกแต่เช้านะครับ ใช่ครับ
อ๋อ คุณช้าง
มีอะไรเหรอครับ
อืมบูมไปนอนในรถด้วยค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
บูมกลัว บูมไม่อยากอยู่ที่นี่คนเดียวอ่ะ
แต่ว่าเราจ่ายตังค่าห้องไปแล้วนะครับ ผมว่าคุณบูนนอนในห้องนี่จะสบายกว่านอนในรถเยอะเลยนะครับ
แต่
ทำไมล่ะฮะ
บูมไม่อยากอยู่ที่นี่
ก็นั่นน่ะสิฮะ ผมไม่เคยเห็นคุณบูนไม่มีเหตุผลขนาดนี้เลยนะฮะเนี่ย
บูมกลัวผี บูมไม่อยู่ในห้องนี้คนเดียวเด็ดขาด
โอ้ย นี่คุณบูนกลัวผีก็ไม่บอกผม เอ๊ะแล้วเราจะทำไงดีแล้วเนี่ย เออ งั้นผมนอนตรงพื้นนี่แล้วกันนะฮะ
คะ
ก็ถ้าคืนผมยังดันทุลังไปนอนในรถเนี่ยมีหวังคุณบูนตามผมไปแน่เลย ผมนอนที่นี่แล้วกันอย่างน้อยคุณบูนจะได้นอนอย่างสบายใจตกลงไหมครับ
อืม อืม ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวบูมไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะคะ
เชิญครับ
Good night ค่ะ
Good night ครับ
เหลือไฟหัวเตียงไว้หน่อยนะคะ
ครับ
คุณชงหัวเราะอะไรคะ
อ๋อ ผีฝรั่งอะฟังคนไทยสวดมนต์ไม่รู้เรื่องหรอกฮะ
อืมคุณชงพูดอะไรก็ไม่รู้ คุณชงคะ คุณยังไม่หลับใช่ไหมคะ
ยังครับ
อากาศเย็นนะคะ คุณหนาวแย่เลย
เจ้าของโรงแรมก็บอกว่าฮีตเตอร์มันเสียฮะยังไม่มีใครมาซ่อมเลย
คุณชงคะ อ่า ถ้างั้น คุณมานอนในผ้าห่มไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวบุญนอนตรงนี้แล้วแล้วคุณก็นอนฝั่งนี้
มันคงจะไม่เหมาะมั้งฮะ
บุญบอกแล้วไงคะ ว่าบุญเชื่อในเกียรติของคุณ แล้ว บุญก็เชื่อในเกียรติของตัวเองด้วย
ถ้างั้น คุณบุญรีบนอนนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณบุญต้องตื่นเช้า เดี๋ยวคงจะเพลียแย่เลยฮะ